ปั๊บ
Huh?
มาแล้ว รถไฟจ้า อยากเจอจังเลยไซเบอร์บอสอะอยากตบบอสอะมาดิชิบหายสถิติบอสสิบ ฉันละอยากเห็นจริงๆว่ามันจะไหวไหมไปรถไฟ แมนแมน แมนแมนรถไฟรถไฟรถไฟไถเฮ้ยแต่ตัวเราตายตัวเราตายก่อนรถไฟรถไฟรถไฟโอ้ไม่ทัน โอ้รถไฟไถไม่ทัน ถ้ารถไฟมันไถทันนะมันไหว ช่วยหน่อยพี่รถไฟ รถไฟ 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 เป็นแมนไถมันออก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  ไถมันออกไถมันออกไถมันออกอ้า ไถมันออกออกไปไถมันออกไปไถมันออกไปไถ มันออกไป
Tung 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 sahur.